คือมันไม่มีคนอื่นที่ถูกให้แล้วเหรอ
私に眼力を恵みたまえ。攻撃されている。敵と交戦。
อ๋ออะไรวะ
治療中だ。
ทำไมมันทำมาหนุดเหนียวคนเดียววะเนี่ยไอ้เหี้ย
エリアをスキャン中。
ขอปืนหน่อย
周囲環境をマーク中。
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวว่าทำไมข้างหลังวะโอ้ยคุณถามจริงกูเกลียดไอ้ที่สุดเลยไอ้เหี้ย
主神が眼力を与え続く道だ。気づかず前へ行こう。リロード中だ。
อะไรฮะใครใครฮะไอ้เหี้ย
もう傷を手当てしている。
อ้าวเฮ้ยไม่โดนเลยถามจริงไอ้สัสเฮ้ยมึงไม่โดนเลยอะอะไรวะกระสุนมึงแบบว่าตรงเกินเนอะเข้าใจเหี้ยกระสุนตรงขนาดนั้นเนอะมีคนตามเรามาเหรอใช่มีคนตามเรามา
気をつけて。敵が近くに着地したわ。
อ่ะไม่มีปืนเลย
着地した。
攻撃されている。
追加のお宝よ。どういたしまして。
แป๊บนึงนะมึงไม่มีปืนจริงนี่
ファーストキル発生。ファーストキル、避けられない人生。私たちじゃなくてよかったわ。
エリアをスキャン中。全員が
ไม่มีปืนเลยไม่สัตว์เอ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยไม่มีจริงทางเหรอเอออ่าฮะอ่าฮะอ่าเหี้ยอ๋อยาไม่ยาไม่ยาไม่
別部隊に狙われてる。
โอ้ยยาไม่เหรอ
リールドをリチャージ中。
อืม
テルミットを投げた。
โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย
フラグを投げたわ。
เอ่อนี่มัน เอ่อเอ่อ เอ่อ อ้า มันมันมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมอยู่ๆแบบว่าของสามที่มันทำไมถูกเดียวกันแบบว่าที่เดียวเลยอ่ะ เออมันมันมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะแบบว่าหนูมาอยู่ตรงนั้นอ่ะแล้วแบบว่าระเบิดมือสีลูกมันตกใส่หนูอ่ะ แล้วแบบไม่มีระเบิดไฟไปไหนไม่ได้โดนระเบิดบอมอยู่ตรงนั้นอ่ะกับใครไม่รู้อีกคนนึงอ่ะโคตรเหี้ยเลยอ่ะ ชะตากรรมเดียวกันเลยเหี้ย <laughs> โอ้ยไม่ทำไมมันให้ได้ในแบบเนี้ยหนูไม่ชอบแบบเนี้ย มันยุ่งเหยิงอ่ะ มันทำหนูหลงด้วยอ่ะแบบเหี้ยเนี่ยโอ้โหแล้วตรงนี้บันเทิงเหี้ยบอกเลยค่ะตรงเนี้ย
シールドを回復するわ。リロード中。
โอเค โอ้ยเกือบเกือบเกือบ โอเคทำไมหนูไม่เข้าใจว่าทำไมเพื่อนเขาวิ่งเร็วกว่าหนูตลอดเลยวะทำไมวะเพราะอะไรวะ
周囲環境をマーク中。
あっちに敵よ。
攻撃されている。
อืมนิดเดียว โอ้ย
中だ。
เออฟินิ
疲れ果てた。フェニックスキットを使う。
เสียงอะไรวะ
自然の力を召喚する。撃たれている。あちらの方向に敵がいるはずだ。
เฮ้ยมันไม่โดนเลยอ่ะ
中だ。
แต่ว่า เพื่อนมาทำอะไรตรงนั้นทันไหนเนี่ยตรงนั้นแบบว่าที่ โอ้ยไม่ไหวว่ะระยะไม่ได้เลยอ่ะ
エリアをスキャン中。
ถอยไหมถอยเถอะ รู้รู้ถ้าเราไปถอยไหมเพื่อน ก็เหลือสี่สควอตแล้วอ่ะ ตรงนี้ก็คือสามแล้วแปลว่าเหลืออีกสควอตนึงที่ไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ
残りよんじゅうごびょう。
อืม
次のリングは目と。
เออเนี่ยไม่เลยนะเพื่อนวงเวียนไปห่าเลย
リロード中よ。
อะคอนึงหายไปแล้วหนูไม่มีของหนูไม่มีคิวแล้วอ่ะ ข้อมูลเหรอไอ้สัสมึงอยู่คนเดียวได้ไงวะ
エリアをスキャン中。
เอาไงดีเพื่อนตำแหน่งที่เยอะมากเลยอ่ะโปรดักชั่นเราคือตีนหมามากเลยอ่ะ
こっちへ行きましょう。別の部隊から攻撃を受けている。
โอ้ย
撃たれてる。ジャンプドライブを投げるわ。シールドを回復するわ。シールドリチャージ中。
เฮ้ยทุกคนมีเฮียหมดเลยผมไม่มีคนเดียวเหรอไอ้เหี้ย
回復が必要があるなら今のうち。
ห้องเสียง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 ของของของอะไรข้างใน
シールドをリチャージ中。
ไม่ไม่มีเลยเหี้ยของไม่รู้ของเขาไม่รู้ของเขาไม่รู้ของไปนมของก่อนอ๋อของเค็มอันนี้ทิ้งไปอันนี้คืออะไรไม่เอาอันนี้เอามาโอเคไปถ้าถ้าหวังชนะนะเราต้องให้ไอ้สองที่นั่นแหละใจเย็นก่อนแล้วเราค่อยไปซ้ำโอ้
私がついてるわ。安心なさい。
คือที่หนูแบบว่าถ้าคิวกดตำแหน่งตัวเองไปแล้วอ่ะ
私たちだけじゃない。
มันไม่อยู่ใกล้หรอ
失礼。
หรือมันอยู่ใกล้
するわ。
มันอยู่ใกล้หรือมันอยู่ไกลมันอยู่ไหนไอ้สัสไม่ได้ตอนนั้นเราอยู่หอเราอยู่แถวๆวงอะเราค่อนข้างที่จะเซฟระดับหนึ่งยกเว้นว่าถ้าเราแซนด์วิชถ้าเราแซนด์วิชเพื่อเราคือส่งผีแน่ๆ
敵を発見。
私は血に浴するもの。
โอเคคิวแตก
リロード中だ。
กูเนี่ยคิวแตกไอ้เหี้ย
リチャージ中。
敵を探してる。攻撃されてる。シールドリチャージ中。リロード中よ。
เหี้ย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 
シールドを回復。
ไอ้เหี้ยยังอยู่ไหนวะไอ้สัส
治療中だ。
เสียงปืนจากข้างหลังโอเคแต่ที่ให้เรายิงด้วยโดนไทยไม่อยู่
周囲環境をマーク中。
嵐を止めるわ。シールドをリチャージ中。
อ่ะเสียงแล้วตรงนั้น
ここを攻撃。見つからないでよ。
グレネードを投げた。テルミットグレネードを投げる。テルミットグレネードを投げる。
โอเค
もう次のリングに入ってるわ。この辺りにはいいアイテムがある。撃たれたわ。ジャンプドライブを放つ。
แล้วเดี๋ยวทุกคนออกจากวงกันเหรอออกจากวงทำไมกันน่ะ
エリアをスキャン。
撃たれてる。撃たれたわ。シールドをリチャージする。
ไม่เห็นเลยตรงนี้มองอะไรไม่เห็นเลย
シールドを回復するわ。
ไม่โดนเลยค่ะเอ้ย
攻撃されている。周囲環境をマーク中。
リロード中よ。リングが閉じる。
標的だ。
ไม่ตายเหรอวะมันเกาะแรงอ่ะถึงมากเลยอ่ะ
戦いがうるさいわね。頑張ってもらいましょう。攻撃
หนูเข้าลงไป
攻撃されてる。
เฮียอะไรเนี่ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
残りさんじゅうびょう。リングは近い。
リロード中。
โอ๊ย
シールドは割った。
เดี๋ยวนะอ๋อมันเป็นเฟิร์มเมิร์ด
リロード中よ。
敵の手
敵のシールドを割った。リロード、撃たれてる。リロード中よ。
残りじゅうびょう。リングは近い。
標的を発見。気をつけて。
โอเค <laughs>
撃たれたわ。
เอ้ยได้แพ้แบบว่าคุณไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยเฮีย <laughs> เฮ้ยน้ำเหรียญเจ็ดร้อยถือว่าสูงอยู่นะทำไมได้ไป ไปถึงน้ำเหรียญโถๆที่ประมาณสามร้อยถึงห้าร้อยอ่ะเจ็ดร้อยนี่เยอะอยู่นะ เอาเว้ยเปิดเล่นทีมมายังไม่ถึงชั่วโมงเขาได้แชมป์เลยว่าให้ คนมันเก่งขึ้นว่ะคนมันเก่งขึ้นจริงๆว่ะเริ่มยิงโดนแล้วแต่แต่ตอนสุดท้ายนี่โลกจริงยังไม่ค่อยโดนเลย อ่า มีแฟนยังครับยังไม่มีจ้า ทำไมมาหาแฟนนี่ไงเดี๋ยวใจด้วยพอดี หัวใจฉันมันเป็นกำแพงน้ำแข็งน่ะถ้าแกคิดว่าแกสามารถเจาะกำแพงน้ำแข็งที่หนาเสือของฉันได้ แกคิดผิดถนัดเลยว่ะ โอ้ยแบบนี้รู้เอ้ยไปไปมามาหนูชอบแบบนี้ที่สุดแล้วอ่ะมันดู balance ดีอ่ะ แล้วเข้ามันไม่ชวนหลงด้วยอ่ะไอแบบโมฮินี่แม่งหนูหลงหลงแบบหลงเลยอ่ะ คนที่หลงทิศอยู่มันเธอแบบมั่วๆแล้วหลงไปนี่ ลงไหนเนี่ยวะงั้นแล้วกัน
戦闘準備を。
หนูชอบลงชนะสุดแล้วอ่ะ มันหนุกดี อ้า
乗った。
ฮ่าเช่เช่มาก เอาเช่ ทีคาราได
リングが近いのは幸いだね。残り時間はさんじゅうびょう。
What the fuck
こっちで問題が。
ฮ่าฮ่าฮ่าพาเพื่อนมาตายค่ะ <laughs> เอาไหมล่ะ โอ้โห มุมเดิมเลยเหี้ยไป โอ้โห มือสว่าง โอ้โห เพื่อน หัวจิตหัวใจมึงเนี่ยเนาะ เอ๊ะไอ้ห่าสองหน้าสองตาคนนี้ อะไรเกิดอะไรขึ้นวะใครยิงฉันนะฮะ ไหนตรงไหน โอ้โหเหี้ยหนีชิบหายเลย เดี๋ยวนะกระสุนไม่มีด้วย เดี๋ยวนี้ อ๋อมาส่งผลไม่ได้ ไอ้ ไอ้ไอ้เนี่ยเหี้ยเนี่ย อือเต็มหัวไปมึงอ่ะ
很残很残，在扶人，两边在扶人，特别残。算了，当我没说。
ภาษาอะไรวะไม่ใช่ภาษาแม่กูด้วย
敵をダウンさせた。
อ่าเป็นหวัดเหรอครับอ่า ไม่ไม่ใช่นะอันนี้มันเป็นผลข้างเคียงจาก มันเป็นผลของค้างจากการที่คออักเสบน่ะ มันมีอาการเหลืออยู่ก็เลยทำให้แบบว่าถ้าพูดมากๆแล้วมันจะ มันตา <laughs> มึงมึงคิดผิดเลยที่ให้ครูลงไอ้สัตว์เพื่อน <coughs> มันจะมีอาการของคออักเสบเนี่ยทำให้ถ้าพูดมากๆหรือคอเสียงดังเนี่ยมันจะเกิดอาการระคายเคืองคอขึ้นอ่ะ ให้ผมดูแลให้ไหมเอ้ยไม่จำเป็นอ่ะดูแลตัวเองได้เกิดมาชีวิตนี้ไม่เคยพึ่งใครหนูอ่ะ ขนมไม่มี ไม่มีนะ fucking ammo ไม่มีกระสุนไหวเพื่อน เฮ้ยพวกมึง มันไปแล้วปล่อยมันไปเหอะจริงๆเนี่ยไอ้เหี้ยตามตามเอ้ยเอาไงเนี่ยมึงจะตามหรือไม่ตามเนี่ยเพื่อน <coughs> เสียเวลาเว้ยถ้าตามก็ตามถ้าไม่ตามไม่ต้องตามไอ้สัตว์ ไปมาสับฟ้าอีแอมโม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนนี้ปืนนี้ปืนนี้โอ้โหย สวย
あっちに敵だ。
อุ้ยเหี้ยใครลงวะน่ะ
向こうに敵を発見。そうだな。
ไปเหรอเพื่อน ไอ้เหี้ยไปแล้วว่ะไปแล้วไปแล้ว
テルミットグレネード。テルミットグレネードを投げる。
โอ้โหโอ้โหไวจริงเฮ้ยคนนี้
エリアをスキャン中。
スマートバレットが命中した。オーバーヒートする敵がこっちに閉じたぞ。
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ยโอ๊ยโอ๊ย
撃たれている。傷を手当てしている。
เออชิตต้องไปเก็บไอ้หมอนั่นที่มันดันเข้าเหลือเข้าไปข้างในไม่คนออกมาแล้วอ่ะโอ๊ยคนอะไรทำมาช่วย
シールドを割った。リロード中。
โอ๊ย
周囲環境をマーク中。
โอ๊ยไม่ไหวว่ะหนูโลมากๆเลยอ่ะ
エリアをスキャン中。
โอ๊ยหายไม่มีของเลยอ่ะว้าเรียบร้อยเหี้ยกูแตกเออ สอดไฟมาตูคือมั่วมากมองไม่ออกเลยคนหนึ่งเข้าเข้าคนหนึ่งเข้าออกแล้วมากจริงมากไม่มั่วสิแล้วแบบใครมันเถลิงปิดประตูวะไอ้สัสกูอยากรู้แค่นี้เนี่ยใครมันเถลิงปิดประตูไอ้เหี้ยกูจะออกไม่ได้ออกไอ้เหี้ยระเบิดลงหัวนี่โคตรแย่เลยอ่ะสรุปแพ้ใครนะเมื่อกี้นี้แต่ว่าฝั่งนั้นเขาแบบว่าร่อยเหมือนกันนะถือว่าไม่มันไม่เหลืออะไรแล้วเมื่อกี้เนี่ยมันไม่มีใครเหลืออะไรแล้วอ่ะโคตรแย่เลยเฮ้ยแต่ว่าอ่าหนูอยากบอกอย่างนี้นะสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยมึงตายอ่ะแล้วมึงก็ควรออกเกมเลยอ่ะมึงทำแบบนี้ทำไมวะเพราะว่ามันช่วยได้นะเพราะมันไม่ได้ตายข้างในอ่ะมันตายอยู่ตรงประตูเลยอ่ะ
すべてを持つ女性に何をプレゼントするかって？
มึงสามารถที่จะแบบว่าวิ่งเข้าไปแล้วหยิบมันออกมาได้อ่ะแต่แม่งแบบไอ้จังหวะที่ไปช่วยมันอ่ะแม่งเสือกออกเกมไปแล้วอ่ะมันก็แบบว่ากำลังรบมันหายไปอ่ะกลายเป็นสองสองอ่ะไอ้ที่แบบว่าเออวิ่งไปชุบมาแล้วก็ให้แบบว่าสู้แบบสามสองอ่ะ
すべてを持プレゼントすればいいの。回路を壊しに行きましょう。
แบบแล้วมันแบบว่าโอกาสชนะมันมีอยู่อ่ะพอแบบว่าออกเกมเสร็จแล้วแล้วคือหรือว่าเพื่อนไม่ได้คิดเหมือนกับหนูหรอว่าอ่ะไอ้ที่ได้ออกแล้วอ่ะ
ことはない。
คุณงั้นครูเอาไอ้สองคนเนี้ยไปด้วย
いつ
สรุปทำไม่ได้เหี้ย
やるよ。